กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปที่แรกคือไปที่ไหนคะ
สิริพาร์คซู
สิริพาร์คซูเดี๋ยวเราจะไปสิริพาร์คซูก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่ จะแยกทำคลิปสิริพาร์คซูต่างหากเนาะ
แล้วก็โรงแรมอีกที่
แล้วก็โรงแรมต่างหากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะจ้าไปที่แรกก่อนนะคะสิริพาร์ค
พาร์คแอนด์ซู
ถึงแล้วสิริพาร์คแอนด์ซูเราไม่เคยมาหรอ จริงปะ มันมีที่จอดรถในร่มปะ
ทางขวา
นี่มาถึงแล้วลองดูสิ ไม่มี ลองดูสิหน้าคันนี้น่าจะได้ หน้าคันนี้ปะ อ๋อไม่ได้อะ อันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์ปะ เอาให้ไปไหนคือให้ไปไหน สุดนู่นสุดนู่นแล้วค่อยเดินมาเหรอ ไหนคะตอนนี้
สิริพาร์คแอนด์ซูแล้วก็จะไปทางเข้ากันจ้ะ
ไปเดินทางเข้ากัน มันไม่ค่อยแรงอะลูกต้องใช้พัดลมตัวใหญ่อะ
ปรับลมได้หลายระดับอยู่
ใช้พัดลมตัวใหญ่ไหมล่ะ
บนอีกทีมันจะแรงขึ้น พอละ
โอเคยังไปกันต่อค่ะนี่ข้างหน้านะคะเป็นที่ขายตั๋ว คนมาเยอะ ไปว่าส่วนสูงปะไปเร็ว เห็นปะ มีขวดนมด้วยนะ ไม่หนูไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง เนี่ยทิ้งอะ
นั่งก่อนเดี๋ยวก่อน140เข้าฟรี
ว้าวเนี่ยไม่ถึงได้110ว้าวพี่เนี่ยไปยืนตรงนี้ดิ ยืนตรงนี้ไปยืนวัดก่อนเร็ว นี่ไงตรงนี้ไง
สูงไม่เกิน140อะหนูไม่ถึงหรอก
เร็ว
แต่รองเท้าไม่ถึง120เลย
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ต้องถอดไม่ถึงหรอก
ถึงอยู่แล้ว
เห็นเสื้อตั๋วอยู่เท่าไหร่200 2 คนเหรอ เน่ไม่คิดนะคะเน่ไม่ถึง140ไปกันเลย ไปกันเลย
แล้ว ต้องมา
ก็บอกแล้วเขาไม่เอามาก็บอกมันร้อนอ้าว ทีนี้มาเร็วถึงแล้วนะคะข้างในชี้นิ้วไปทางนู้นนะคะทางซ้ายนะคะทุกคน ทางซ้ายก็จะมีดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะก็ตามพี่เน่เข้าไปเลยพี่เน่เป็นไกด์นำทางนะคะ พี่เน่เป็นไกด์นำทางนะแม่ลืมเอาไมค์มา แม่ลืมเอาไมค์มา เอ้ยทำไมมันมีแบบนี้ด้วย เอ้ยทำไมมันมีแบบนี้ด้วยอ่ะ เอ้ยสวยจังเลย ว้าว สิริพาร์คแอนด์ซู จังดูดิ เฮ้ย ไปลงไปลงไป
ปลามันหมดอ่ะ
อุ้ย อ่านปลาหมดแล้วลูกอุ้ยดูปลาดิ ทุกคนดูปลา ดูปลาดูปลาว้าว work มาก work มาก
ไปกันต่อ
อ่ะ มันปีนได้นะ
มันมีรอบการแสดงอยู่ข้างใน
อ้าวลองปีนดิ เฮ้ยเฮ้ยรอดไหมขยับมือด้วย ขยับมือด้วย มือก็ต้องขยับด้วย ขยับแต่ขาดิ ต้องขยับมือด้วยดิ
ทำยังไงอยู่งง
เออก็เอามือเอื้อมไปจับทางนู้นก่อนเออ ขาก้าว เอาไม่รอดไปไปเดินไปต่อเดี๋ยวมันจะมีการแสดงลูก เอาไป เอาทุกคนเอาประกาศดิประกาศ ไม่ เจออะไรคะ
เจอจระเข้จัง
เฮ้ย จระเข้ตัวใหญ่มาก
ก็ได้
เฮ้ย
ก็ได้โอ้
จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ
ต้องก็ได้โอ้
เว้ย เขากระไดโอเลยเหรอ
ได้
โอ้ที่ใช่โอเหรอ โอ้ทำไมมันตัวใหญ่เหมือนจริงเลยอ่ะ ดูดิ เจอมดมดกำลังทำอะไรอยู่คะ
ขนมหวาน
มดทำอะไรอยู่นะ
กินขนมหวาน
นะพี่เนกินได้ไหมอุ้ยพี่มดตัวใหญ่มาก
ขอจำมดหน่อย
จังดูดอกไม้ใหญ่มากดอกไม้สวยมาก พี่เนดู ว้าว พี่เสืองัดข้อ
จระเข้ตัวจริงอยู่ในกรง
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่จระเข้อันนี้มันเป็นตัวอะไรเขาเรียกอะไรกิ้งก่าหรืออะไรอ่ะ
อุ้ยตัวจริง
จังดู ว้าว อุ้ยมันแลบลิ้นชัดๆมีพิษไหมไม่มี กิ้งก่าเตกูนู่นพี่เสือเขางัดข้อเธอไปงัดกับเขาดิ จังพี่เสืองัดข้ออยู่ให้ปลาอุ้มขึ้นไปเลย งัดเลยงัดเลยลูก งัดเลย งัดเลยไอ้พี่เสือเธอจะสู้แน่ได้ไหมยา ยา
ต่อไปดูข้างใน
อุ้ยพี่เสือ ไปดู ว้าว เอ้ยนี่ไง
เพราะข้าไม่ขออะไรย้อย
ไปขึ้นมอไซค์สิแม่ขึ้นด้วยปะ ให้ป้าถ่ายให้
อยู่ขับอะไรบึ้นๆกันใช่ไหมจ๊ะ
ไปเกิล ไปไหนจ๊ะลูกพี่
ไปไหนดีคะ
ลูกพี่ไปไหนจ๊ะลูกพี่พาไปที่ไหนคะ
ไป KFC
ไป KFC จ้า
ไปดูกันหมดแล้ว
ว้าวไปกันต่อ
ไป
ไปดูพี่กวาง
รถแดงและมอเตอร์ไซค์แดง
รถมอไซค์แดง
มอเตอร์ไซค์แดงกับหนู
ไหน ไม่เขาไม่ดูเขาจะไปขึ้นมอไซค์แดง ป้าไปขับกับลูกเนี่ย ว้าวมอเตอร์ไซค์แดงเลยเหรอ6262ไปซิ่งเลยซิ่งเลยไปไหนกันจ๊ะ
ไปเที่ยวพัทยาจ้ะ
เฮ้ยขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยจ๊ะ
บึนบึน
ไม่ร้อนเลยจ๊ะ เธอร้อนไหมจ๊ะ ไม่เหงื่อออกเลยจ๊ะ
เฮ้ยคาปิบาร่า
จังเพื่อนหนู
หนูอยากขึ้นคาปิบาร่า
ขึ้นไปไหน
หนูจะขี่ไปคาปิบาร่าเลยเหรอ
เอ๋ยไปขึ้นดูดิไปขึ้นหลังดูดิ คาปิบาร่าเหรอ คาปิบาร่า สวัสดีเราชื่อเนเน่ เอ้ย คาปิบาร่าสวัสดีเราชื่อเนเน่ ประกาศดิ เฮ้ยทำไมมันมีหลายตัวจังเลย
ป๊าป๊าอยู่ตะกัว
เฮ้ยพี่กวางทำอะไรอยู่
ห้องน้ำ
ว้าว
อุ้ยดังตัวจริง ไหนอะ
เฮ้ยกดไลค์เหรอกดไลค์เลยเหรอลูก
ตัวจริง
เฮ้ยคาบิบาร่าตัวจริงเปล่า เฮ้ย ไป
ตัวอะไรอีกเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะแพะ
พี่เน่เพื่อนเธอแพะแคระ
ม้าแคะม้าแคะด้วย
ไปดูม้าแคระดิ ไปดูข้างในม้าแคระเออ
มีที่แลกอาหารด้วยนะเอาไหม
นู่นไง อ๋อเมื่อกี้คูปองปลาแลกอาหารเหรอ ว้าว ไปแลกอาหารคุ้มอยู่
เดี๋ยวมา ข้างในตัวอะไรอ่ะ
ดัง
Prairie dog
แฮร์รี่ด็อก ไปแลกอาหารกันก่อน รับเงินสดรับคูปองรับเงินโอน โอเค ว้าว
150 3เอาผักด้วยไหมคะ
ค่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อีกัวน่า
อีกัวน่าเหรอ
ตังเอาอะไร อีกัวน่าอะไร
อันนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะกิจกรรมก็ตามนี้อันนี้ใช้แทนเงินสด เอากี่ชุดคะ
ชุดจัง
เอาสองชุดไปเลยสองอันใช่ไหม
อันนี้ก็ยังเหลืออีก100ค่ะได้ไหมคะเอาแต่ผักใช่ไหมคะเอากล้วยด้วยไหม
กล้วยไหมลูกเอากล้วยด้วยดีกว่าเอาอย่างละหนึ่ง เนาะ
ตัวใหญ่ๆนี้กินได้หมดเลยค่ะ
ข้างหลังหายไปทางไม่เอา
Hello my friend ชอบกินแครอทเหรอพี่เน่มาให้แครอทน้องหน่อยจี Hello my friend มาใกล้ๆมาใกล้ๆแบบมา เฮ้ยพี่เน่ตัวเก่งจังเลย
พูดเลย
น้องชอบกินแครอทเหรอเป็นแครอทเหรอ ว้าวกินก่อนนี่ไงกินอันนี้พี่เน่วาง
ป้อนอันนี้ป้อน
เออพี่เน่วาง
มาป้อน
ทำไมน้องไม่กินอ่ะอันที่ตกอ่ะ อ้าวพี่เน่เก็บ
ก็เห็นในมือจัง
ไปข้างหลังก่อนเก็บข้างหลัง เออ เอาไป ให้ป้าให้ได้ไงเดี๋ยวแม่จะถ่ายลูก เอาไปกันต่อ
ไหมเนี่ยตัวยืนรอเต็มรอแล้วดูดิ
เอาไป มีไม้ไหมคะ มีไม้จิ้มไหม พี่เน่นี่อะจิ้มกล้วย
มันกินกล้วยเหรอ
เออเขาบอกกินกล้วยอ่ะจิ้มให้ลูก จิ้มจิ้ม ลูกไม่กล้าหรอกอ่ะ เอาไป เอาลองดูสิ
เอาตัวไหน
เอาเดี๋ยวแม่หาไม้ให้ใหม่เอามา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่จะให้แล้วจะซื้อมาทำไมล่ะ
ไปให้เอง
อันนี้นี่ไปจับมือป้าไปช่วยป้าถือตะกร้าผัก
ตัวใหญ่นะ
ถือให้เอง
ถือตะกร้าผักสิ นู่นไงเห็นไหมน่ะมันกินอยู่ ป้าให้ ให้ถึงเดี๋ยวป้านี่ก็กลัวอีกโอ้ยแต่ละคน
โอ้โห
มันจะตีออกมาอะไรบ้างเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวมันกระโดด
ตัวใหญ่มากเลยแต่ละตัว
นี่ตัวอะไรนะใต้ ข้างหลังเนี่ย
<laughs> จังไม่โยนจังไม่โยน ว้าว โอเค ไปต่อ
ไปกันต่อไหมคะพี่
ไปกันต่อนะคะ
ไปทำไมทำง่ายกันเลย เออนี่เห็นไหม
กินไหม
ลูกก็ให้ได้ใช่ไหม
ก็เป็นเลย
อย่าไปที่ตายอย่าที่
ต่อ ไปกรงหน้าตัวกรงหน้าตัวเลี้ยงจางกรงหน้า
ไปถ่ายรูป อย่ายกสูงมาก เอาไป ให้ได้เห็นไหมหมอมาบอกว่าลูกให้ได้ เห็นไหม
โอ้เลยเหรอ
โอ้เก่งจังเลย หิวดิหิวดิ
เยอะมากเลยนะหมดแล้วไปคืน
ไป ทำหน้ารีวิวรังตาไปคืนพี่ มีที่ล้างมือไหมลูก เอาไป
ไปกันต่อ
ล้างมือก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูขยี้ตาพี่นี่ค่ะไปล้าง
มาเจอเพื่อนหนูแล้วสิงโต
นู่นแตงดูพี่ไก่อ้าปาก ยังตลกเลยพี่ไก่
เอ้ามีพี่ไก่อยู่ข้างในด้วย
ไปล้างมือพี่เน่ไปล้างมือก่อนดูพี่ไก่ ดูพี่ไก่ยังตลกเลย จ้างพี่ไก่ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
โอ้พี่เต่าเต็มเลยข้างในอ่ะ ใต้ร่มเห็นไหม
ล้างมือดีๆเธออ่ะ ไปกันต่อ
ขอดูพี่ไก่หน่อย
พี่ไก่กุ๊ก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  ไหลไม่เตะทีลูกเดี๋ยวพี่ไก่ตกใจ พี่ไก่จ๋าบอกพี่ไก่จ๋าเร็ว พี่ไก่จ๋า เอาไปกันต่อ เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ป้อนอาหารกระต่ายไหม
ไปเข้าไปข้างในนะถ้าป้อนต้องเข้าไปนะ
จะให้
ให้อาหารตัวนี้ไหม
ตัวนี้
เอ้ยตัวจริงเสียงจริงไม่ได้อิงนิยาย
ถ่ายรูปได้นะข้างในสิงโตอ่ะ
เฮ้ยไม่ไปหรอกกลัว เว้ยตัวใหญ่มากทุกคน พี่เน่ต้องเข้าไปกับป้า
เอาไหม เข้าไปสองคน
ไม่ ป้าเข้าไปกับลูกว้าวสวยมาก ไปซื้อก่อนนะจ๊ะไปซื้อก่อน ตายน่ารักมากเลยไปนะคะ ไปกับป้าได้เดี๋ยวแม่ถ่ายตรงข้างนอกได้ไม่เป็นไร ลูกให้ได้พี่ต่ายใจดี
เข้าไปเลย เข้าไปด้วยกันนี่แหละ
น้องกินแล้วก็ปล่อยมือครับผม
น้องกินแล้วปล่อยมือนะลูก
จับได้ทุกตัวเลย
ว่า มาเลิกกลัวได้แล้ว มา นี่มาตรงนี้นี่
โอ้ยตรงนี้สไลเดอร์ด้วย
เอาบ้า
เอา
นั่งดู นั่งตรงนี้
เอาบ้าขอไว้ตรงนู้นได้ไหม
ไปนั่งตรงนู้นมันจะอยู่ตรงนู้นน่ะร่มอ่ะ
นี่มันเอาเก้าอี้ไปนั่งได้
ไปถือตะกร้าให้หน่อย
เอาบ้าซื้อ
อยู่นั่งตรงไหน
นั่งตรงนู้น
นั่งอย่างนี้ไม่เรียกว่านั่งลูก
อะไรคะ พี่เน่ตกลงเธอจะนั่งไหม ปาเก็บให้มันกิน ดูพี่เน่ เฮ้ยพี่เน่เป็นยังไง
ไปอ่ะ
เป็นยังไงนะ
มันดึงอ่ะ
มันดึงเลยเหรอ มันดึงเลยเหรอลูก ทำยังไงมันทำยังไง เจ้ากระต่ายน้อยเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยมาหาข้าเลยเจ้ากระต่ายน้อย
เอามากินในตะกร้าแล้ว
ตามมันกินในตะกร้าแล้วลูก มันกินในตะกร้าเลยเหรอ ทำไมกินในตะกร้าหมดเลยเหรอลูกฮะ
โอ้ยไว้กล้าเลย
หนูวางในตะกร้าเลยเหรอเฮ้ย หนูไม่ให้ผักสีเขียวกินนะให้สีเขียวกินสิคะ เฮ้ยกระต่ายชอบกินแครอทเหรอ ต่ายชอบกินแครอทเหรอลูก
นี่ตัวนี้ไงตัวนี้กัน
จังคะ มันเคี้ยวอยู่หรือเปล่าลูก จับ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  เอาบอกจับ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  จับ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 เลยลูก
ย่าง
ป้อนเลยโอ้พี่เน่ใจดีมากพี่เน่ใจดีมากเลยนะคะโอ้ว้าวดู สัตว์โลกน่ารัก สัตว์โลกน่ารักฮัลโหล
ให้ไหม
โน เอาไว้ให้ลูก ฮัลโหลเหงื่อท่วมตัวแล้วมันอาบน้ำเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทีเดียว
ร้อนมากเลยจ้า
ไปที่เดียวแต่ไปที่อื่นแล้ว กลางไหนกันแล้ว
ร้อนมากเลยจ้าว้าวพี่เน่เขาใจดีนะคะทุกคนดูพี่เน่ใจดีมาก กระต่ายสัตว์โลกน่ารัก ว้าวคลิปแม่จะเต็มมือถืออีกแล้ว เจอไหมสไลเดอร์นั่งได้นะไปนั่งดูดิไปขึ้นทางนู้น เดี๋ยวก่อนไปขึ้นทางนู้นแล้วก็ไปให้ทางนู้นด้วย อุ้มทำไมเดินมา กระต่ายมันไม่ทำอะไรลูก
แต่ป๊าเลย
ลงมาลงมาลงมาเร็วๆอ่ะไปขึ้นข้างหลังป้าไปขึ้นข้างหลัง อ่ะพี่เน่ขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นมา มันลงสไลด์ได้นะ มาเร็ว เฮ้ยพี่เน่ เฮ้ย มันเป็นสีลุ้งสวยเลยนะพี่เน่ เรียกพี่ต่ายมาแล้ว พี่ต่ายกินเปล่า
ไปเลย
พี่ต่ายกินไหมพี่ต่าย
โอ้ยตีตัวนู้นตัวอ้วนมากเลย
พี่ต่ายกินไหมคะ ไหนพี่ต่ายทางนี้สิลูกทางนี้สิคะพี่ต่ายมาหาพี่เน่หน่อย โอ้พี่ต่ายไปหาพี่เน่หน่อยเร็ว นี่พี่ต่ายมาแล้วลูก พี่ต่ายจ๋ามาหาพี่เน่หน่อยเร็ว
นี่ไงตรงนี้ตัว
นี่พี่เน่นี่ เอาลงมาใช่ไหม
ไม่เขียด
น้องไม่มาเหรอ
ตูดน้อง
น้องไม่มาเหรอลูกนี่ไงนี่ไงตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว กินอยู่เขากินอยู่ นึกว่าขนแมวเลยดูดิ
กินแครอทอยู่ ไปตัวใหญ่มาก เฮ้ยมันกินกับพี่เน่ด้วยเหรอ ว้าว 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 ว้าวร้อนดีจริงๆเลย เอกกับป๊าเขาให้อาหารอยู่ ไป ไปพี่เน่
นี่เปิดโกสิงโตแล้ว
ใหญ่
ยืนดูก่อนยืนดูก่อนสิงโตเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว ไปถ่ายรูป ขนลุกแม่ไปเถอะ
เมื่อกี้ที่กล้องมาเราไม่เห็นทำอะไรเลย
ดูหน้าบานคนดู
เข้าไปไหมสิงโต
จะเข้าไปเพื่อ
ดูก่อน
ไปล้างมือก่อนลูก
แล้วไหนเขาไปถ่ายสิงโต
ไป
จ้างพี่ไก่
รู้หลักว่าทหารเราอะ
จะเข้าไปยังไงล่ะ
พอแล้ว พอแล้วไปดูพี่ช้างกัน
เอาดูพี่ช้างไป
รู้หลักป้อนนะ
เต่านอนอยู่เรียกไม่มา
พอแล้วไปดูข้างนอกก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
ยังเหลือชุดนึงนี่อยู่กับป้านี่
เอาไป ไปดูพี่ช้างก่อนเรานั่งพี่ช้างได้ไหม
อะไรนะ
ขนลุกไม่กล้านั่งหรอก
นั่งพี่ช้างได้พี่หมา
อยากนั่งอ่ะ
เว้ย ฉันบันนังน้ำเธอดอกเด้อ
อุ้ย ตัวอะไรข้างใน ยืนอยู่เนี่ยกล้อง
มิแคทเมียแคท
เฮ้ยซ้ายมือแท็กคูณ
เฮ้ย ช้างดู นาคย่าและคูณ
นี่แท็กคูณจะหนีไหม
เออไปเถอะ ตอนนี้เรามาถึงพี่ช้างกันแล้วนะจ๊ะ
ตัวใหญ่มาก
ไอพี่เน่ พี่เน่จะนั่งพี่ช้าง ไม่นั่งหรอกลูกไม่นั่งหรอกให้อาหารไหมให้อาหารพี่ช้างไหม
ใช่
ให้อาหารพี่ช้างกันนะพี่ช้างตัวใหญ่มาก พี่ช้างตัวใหญ่มากนี่ดู
เอาไปได้ที่เขา
อาหารพี่ช้างนะจ๊ะอาหารพี่ช้าง
ให้ยังไงล่ะ อ๋อต้องโยนเข้านะลูก
เอาไม้ไหมอ่ะ แป๊บ พี่เน่ทำอะไรคะ เอาช้างให้ช้างขึ้นไปเหรอพี่ช้างกำลังปีนขึ้นไปนะคะ
เป็นตัวแล้วหลับจะต้องสุดแล้วเร็วเร็ว
พี่ช้างขึ้นได้ไหมคะ พี่ช้างขึ้นได้ไหมคะ
เร็วเร็วเลย
เดี๋ยวไปกันต่อไป
เร็ว
ยังให้ไม่หมดเลย
เอา
ตั้งหลายอัน
ไป รอบที่ไม่จะถ่ายลูกคนเดียวนะดูนะดูนะดูนะทุกคนดูพี่เน่นะเขาบอกเขาให้ช้างได้ว้าวดูความมั่นของเขา
สองแล้วนะ
ดู จริงเหรอ ว้าว
พี่งั้นเขาจะไม่ขี่แล้ว
ว้าว เก่งจังเลย
ป๊าป๊าอยากจะ
กันทีละนิดทีละนิดเอาเข้าไปแล้วลูกเข้าไปแล้ว
แล้วถ่ายยังไงขึ้นไปนั่ง
ให้ตัวอื่นให้ตัวอื่นให้ตัวนู้นให้ตัวนู้น นู่นเขาให้เองนะ
หนูได้อะเดี๋ยวงงอ่ะ
ลูกเก่งอ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อเร็ว
มาทำไมลูกเก่งจังอ่ะ
ไปกันต่อว้าวว้าวว้าว
ดูพี่ครับ ยังดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปให้เขาเดิน
ว้าวดูพี่ขึ้นช้าง ดูช้างนะคะ ว้าวมานั่งดูช้างกันนะคะสามคน
ดูอยากขี่ช้างอ่ะ
สามคน
ทำไมขอขี่ช้างได้ไหมอ่ะ
ขี่ช้างไปไหนเข้าป่าเลยนะ
ใช่
เข้าป่าเลยนะ
ป๊าให้ป๊าตัดหนู
ไม่แล้วมันก็ถ่ายไม่ได้นะ
ถ่ายไม่ได้ลูก
ไม่ได้
ไปมันจะเลื่อน
ไป ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป Terminal ต่อแล้ว
มันเที่ยงแล้วด้วยล่ะ แล้วพี่เน่เขาจะล้างมือก่อน พี่เน่เขาจะล้างมือก่อน
เก่งมากเลยให้อาหารช้างเอง
ใช่ไหมใช่ไหม ลูกให้อาหารช้างเองหมดเลยเหรอ ใช่ไหมคะ ลูกเก่งเลยเหรอ ถึงไหมอะลูก สองมือสองมือล้างสองมือฟองยังไม่หมดเลยนั่นน่ะ ฟองข้างในยังไม่หมดเลยปะ ปลาล้างมือด้วยเปียกคนหมด
ไปต่อ
เปียกคนหมดอ่ะไปกันต่อไป
มาค่ะ
ค่ะ
อุ้ยข้างในมีที่ให้อาหารไอ้นี่ด้วย
ไปดูสิไปดูสิ มันมีอะไรข้างในน่ะไปดูสิ นี่พี่หนูไม่ต้องเข้าหรอกลูกพี่หนูไม่ต้องเข้าปะ ไปต่อ พี่หนูกลิ่นแรงมากเอาเดินแค่นี้เองปะ
แค่นี้นิดเดียวเองอะมา
เดินนิดเดียว
ต่อ
ไปกันต่อ
ไปแล้วครับแข่งกันครับที่จะดูหมูนะครับผมจะได้หมูทุกอย่างนะครับขอเชิญเลยนะครับ
มาเลยอ่ะเดินเข้าไป
ไปดูเวที
จับจอง
บ้าง
ไปดูเวทีไหม
หาที่นั่งได้เลยนะครับอีก5 นาทีนะครับเปิดรายการนะครับ
อาป้าตัวละแค่กินปลา
แข่งกันที่ดูหมูนะครับจับจองหาที่นั่งได้เลยนะครับอีก5 นาทีนะครับเปิดรายการนะครับ
เฮ้ย จระเข้กินปลาเฮ้ย มีอะไรเนี่ยทำไมมันมีเยอะจังเลย
ขอเชิญเลยนะครับจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะครับ
มันมีอะไรเนี่ยตกปลาเหรอ
เชิญนะครับเชิญนั่งเลยนะครับจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะครับ
แข่งหมู
เอาตรงไหน
จะทำอะไร อันนี้ก็แข่งหมู
แข่ง หมีแข่งหมู
ไม่เอาไม่ดูหรอก ไปเล่นนู่นไปไปเล่นนิดนึงไป
เดี๋ยวนะครับแต่ละใจที่จะดูหมูนะครับหมูที่เรียกหมูที่ไก่แล้วก็ปลอดภัยเลยนะครับ
ไปเล่นนิดนึง
เดี๋ยวนั่งเลยนะครับ
ปล่อยอิสระเขานิดนึง เนี่ยต้องปล่อยอิสระเขานิดนึงนะคะ อะไรนะคะ ดีไหม โอเค ไปนะคะ ทำไมนะ เฮ้ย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 ล้มหรือเปล่า ล้มไหมล้มไหมล้มไหมโอ้ล้มไหมล้มไหมล้มไหมทุกคนมันจะล้มไหมคะทุกคนมันจะล้มไหม เอ้ยเอ้ยระวังมันกิ้งนะเอ้ย ชอบมาก พยายามหน่อย อ่ะไปเร็ว เอ้ไปกันต่อ ทางแม่ไปไหนเนี่ย ลากหมามาไปไหนเฮ้ย
เขาให้อ่านจระเข้
ปลาช่อนยักษ์อเมซอน
จัง
ว้าว ว้าวจัง เฮ้ยมันใหญ่จริง
ตัวใหญ่กว่าหนูอีกอะ
โอ้ พี่เน่นะหันหน้ามาดิว้าว ว้าวพี่เน่เอาไปต้มปลากินไหมให้ตากิน
เอา
จับดิ
ไม่ได้
จับมันจะกินเน่หรือเปล่า เฮ้ยดูดิตัวมันใหญ่มาก
ห้ามจับปลา
โอ้เหรอโอเคห้ามจับปลาโอเค ว้าวพี่เน่
ตัวมันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ครับเดี๋ยวนั่งเลยนะครับแต่ละใจที่จะดูหมูนะครับหมูที่เรียกหมูที่แข่งนะครับ
โอ้โหตัวใหญ่จริงเนาะตัวใหญ่มากเลยเนาะ เอาไปเราไป
ตัวปลาอยู่
โอ้
โอ้ยอยู่ข้างล่างตัวมันเริ่มเลยเนี่ย
เลยแม่ดูดิ ข้างบนมองไม่เห็นเลย
ต้องถ่ายนะไม่เห็นนะมัน
นู่นไปไปลูกไป
ไปดูจระเข้ฝั่งนั้นพอแล้ว
ไปได้ไหมอ่ะ
เอาไปดูจระเข้ก่อนปะ
เอามาอุ้มไปได้ไหม
มันไม่เห็นลูกไปดูทางนู้นไป
เดี๋ยวนะครับอีก3 นาทีนะครับเปิดรายการนะครับอีก3 นาทีนะครับแต่ละใจที่จะดูหมูที่เรียกหมูที่แข่งนะครับ
โน่นตรงกลางเห็นไหม
มีปลาตัวเล็กเลยเหรอ
3 นาทีนะครับเปิดรายการ
เห็นหลังไว้แล้วเหรอ
ปลาตัวเล็ก
นะครับ
เราไปอุ้มไปหน่อย
ว้าวตัวใหญ่มากไปดูทางนู้นออกมาไปดูไก่ปลาหน่อย
มาดูนี่กัน
โอ้ยตัวใหญ่มาก
อามาอยากให้อาหารอ่ะ
ตัวไหนตัวใหญ่เนี่ยสุดเลยอ่ะ
อุ้ย
ก็อยากให้อาหารมันอ่ะ
อันนี้อาหารซื้อตรงไหนครับตรงนี้ได้เลยครับโอเคได้เลย
<laughs> พี่เน่ดีใจก่อนเลยเหรอ
แล้วอย่างที่เดี๋ยวดูเขาแต่มาให้ลูก
ว้าว
ปลานะครับผมอันนี้ปลา
ว้าว
เอาให้เป็นเบ็ดเลยจัง ให้ตกครับผม
เอาพี่เน่มันจับเร็ว
เดี๋ยวเราก็ไปหนึ่งนาทีนะครับเปิดรายการนะครับหนึ่งนาทีนะครับแต่ละที่ดูหมูนะครับหมูที่เรียกหมูที่แข่ง
พี่เน่ก็ให้อาหารปลาอเมซอนนะปลาช่อนอเมซอนนะ ว้าวว้าวว้าวดู ปลาจ๋า ปลาจ๋าได้เฮ้ย ปลาจับลูกไว้ เฮ้ย เฮ้ย ดึงแรงมากเลย พี่ ขอบคุณค่ะ
ดึงแรงวะ
ดึงแรงมากเลยนี่ตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเล่าดิ
มันกระดิ่ง
มันกระดิ้นยังไงนะ
จระเข้ไหมพี่ดู
ดูเฮ้ยนี่ไปดูดิเราไม่ต้องให้นะเราอ่ะไม่ต้องให้นะ
โอเคนะครับเปิดรายการเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ครับ
สะดุ้งตกใจ
มาดูรายการแรกครับหมูที่เลขบอกรอบโดนหนังนะครับรายการที่สองหมูที่แข่งครับขอเสียงตบมือครับการนะครับ
โอ้ยดูมันจ้องอ่ะดูมันจ้องอ่ะลิง
ตัวจ้องดิลูก
ดูมันจ้องนะทุกคนดูมันจ้องนะโอ้โห
น้องหมูที่ชื่อว่าน้องกาแฟนะครับ
เอายัง
เราต้อง
กระโดดไหม
มันจะกระโดดไหมระวังน้ำเปียกนะ
เฮ้ย เหมือนจะตามไปเลยดูดิแต่ละตัว
ขยับตาอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ของจริงนั่นน่ะ
นี่น่ากลัวมาก ดูแบบมันอยู่ตอนแรกคิดว่าแบบหุ่นไม่ใช่แล้วดูมันหายใจ
แล้วก็หุ่น
การระวังหมายเลขนะครับ1
อยู่นะ
2 3 4 5 6 6หมายเลขครับสลับไปสลับมานะครับ
สูงไปเปล่า นี่
โหน่ากระโดด
มันกระโดดได้ไหม
เปิดได้นะครับกาแฟ1 บวก 2ได้เท่าไหร่ลูก1
ดู
บวก 2
เฮ้ยมันงับได้จริงๆเฮ้ย
โอ้โห
โอเคครับผมก็เสียงตบมือกับกาแฟครับ
เฮ้ย ดูนะนู่นอะที่มันนิ่งๆอยู่นั่นก็
แต่
เอาโจทย์
คือแบบ
มันงับไปแล้ว
ต่อไปโจทย์นก
มันยังหายใจอยู่นั่นน่ะนิ่งๆอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหมลูก
มาสอบ โอ้โหอะไรดี
โอ้ดูนู่นดิมันกำลังงับแล้ว
เฮ้ย ถ่ายไหมคะ
เสียงตบมือกับกาแฟครับ
ว้าวพี่จระเข
เอาโจทย์คูณนะ 2 คูณอะไรดี2
้มา
คูณ 2 2 คูณ 3
เฮ้ยเราจะไปปีนอะไรพี่จระเข้
2 คูณ 2 ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ของฟ้าเหมือนกันนะ
มันเป็นจระเข้เหรอ
น้ำเงินไปไหนแล้ว
กาแฟ2 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ลูก
ไม่รู้เลยตัวเองถือไปไหน ช่างมันเถอะปะ
2 คูณ 2ได้เท่าไหร่
2 2ให้เท่าไหร่ลูก
โอ้
เออ
วิ่งใหญ่
อ่ะไป
เอามาหา
ค่ะ
หนูน่ะไปดูหมูอันนั้นน่ะ
2 คูณ 2 ลูก วิ่งนะ
ไปดูอะไรคะ
ไป
เดี๋ยวไปห้างแล้วมันร้อนมาก
พอแล้วไปห้างแล้ว
แม่เริ่มคันแล้วเนี่ย
ร้อนแล้วไป
เริ่มแพ้เหงื่อเริ่มคันแล้วไป
2 คูณ 2
2 2 4 บอกสิ
ไปเริ่ม 2 คูณ 2นะ
ตอบสิ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวตบมือกับกาแฟครับ
จังมีลิงอุรังอุตังแล้วนะ นี่
เดี๋ยวไปดูไปให้กลับ
โจทย์สุดท้ายโจทย์
เรายังไม่ได้ดูลิงเลยถ่ายรูปกับลิงไหมล่ะอุ้มลิงไหมล่ะ
มา6หารนะ
ข้างในตัวเล็ก
กาแฟ6หาร3แล้วผลท้ายแล้วก็คือหมู
จ้า
เอาไปไม่อยากเข้าไปอ่ะ
มาไป
หนูจะกล้าจับเหรอขนาดแมวหนูยังไม่กล้าจับเลย นี่เพื่อนเธอนี่เพื่อนเธอนี่มาดูนี่หน้าเหมือนกันเลย
โอเคครับผมก็ยังตอบให้กับกาแฟครับ
จาง จางดูน้อง
เรามาดูรายการที่สองนะครับ
ถ่ายรูปกันนิ่ง เพื่อนเธอหน้าเหมือนกันเลยนะดูดิ เฮ้ย หน้าเธอเหมือนกันเลย หน้าเหมือนกัน
อะไรเนาะข้ามา
เอาไป
ไป กินข้าวเลยนะไป
เอาไป นั่งเฉยๆไม่ต้องหันแม่
ดูพี่กวางไหมกวางไหนไม่ดูพี่กวาง
โอเค
อุ้ยจางพี่เตา
พี่เต่าน้อยลูกขึ้นไปดูดิ พี่นี่เขามาดูพี่เต่าน้อยเอ้ย อะไรนะ
แล้วมันไม่แตกตัว
ไม่มันเป็นตัวอะไรเขาไม่ใช่เรียกเต่าปลาเขาเรียกอะไรวะทะเลยทาบหรืออะไรสักอย่างน่ะ เฮ้ยมันวางไข่เหรอลิงดูมันขุดกันไหมอ่ะ
ใช่วางไข่
วางไข่เหรอ
เนี่ย เห็นที่ก้นมันไหมนั่นนะวางไข่อยู่อ๋อเป็นตัวหรือว่า
เออ อ๋อเป็นฟองไง มันวางไข่เหรอลูก พี่นี่ค่ะถามดิถามเพื่อนเนี่ย
พอระวังใครเหรอ
เธอจะวางไข่เหรอเธอทำอะไรอยู่อ่ะเธอขุดทำไมอ่ะ อ่ะไปกันต่อไปร้อนแล้วมาหิวแล้วด้วยไป
ร้อนแล้วไปห้างเถอะ
ไปแล้ว กำลังขุดอยู่เนี่ยกำลังขุดอยู่ กำลังขุดอยู่พี่เน่กำลังจ้องอยู่ ไปยังคะ
อยากรู้ต้องตอบกระโดดน้ำอ่ะ
บอกเต่ากระโดดน้ำเจ๊
เรากระโดดน้ำ
กระโดดต้มแต้มเลย ไปยัง ตอนนี้นะคะมีลิงมาเกาะอยู่ข้างหลังค่ะ ลิงจะไปไหนคะ ลิงจะไปไหนคะเดี๋ยวเราจะไปเทอร์มินอลต่อแล้วนะคะโอเคเน่ๆฝากคลิปหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้น้องในสุดด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เธอจะบอกแล้ว1 2 3ปิดคลิป
1 2 3ปิดคลิป
ปิดคลิป
อยู่ที่ไหนกัน ศิริพาร์คซู คุ้มมากที่นี่ มีสัตว์หลายอย่างมากเลย
สวยมาก
อันนี้จะถ่ายแม่ใช่ไหม
ไปกันต่อ
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้เน่ๆด้วยนะคะ
ตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ